โอเคครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวรายเกมเศรษฐีผองเพื่อน Identity V และ เพื่อนเกมเมอร์ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดครับ มีดปาเรียกดาวกระจาย รู้สึกว่าอันก่อนที่มามันเป็นมีดปาดาวกระจายเฉยๆปะ มาถึงวันที่ 7 นะ โอเค ก็ถ้าดูมานะครับนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่าจะมีลูกอมดาวมานะครับ เพราะว่าหลายคนเขารอลูกอมดาวตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วแต่มันก็ไม่มาเนาะแล้วก็เหมือนว่าเว้นมันเหมือนตั้งใจทำให้มันลงล็อกพอดีเนาะมาแค่2วันเองนะ มาสั้นมาก ผมมองว่าถ้ามาสั้นแบบนี้เนี่ย เว้นนี้น่าจะเป็นเว้นคล้ายๆแบบเว้นขั้นเฉยๆเฉยๆอะไรแบบนั้นนะ เอาละเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละว่ามันดีไม่ดี เข้าไปในเกมกันเลยครับ let's go โอเค โอเค มาถึงหน้า โอเค โอ้เดี๋ยวขออภัย โอเค ไม่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูความสามารถกันนะครับเนาะมีดปาเรียกดาวกระจายนะครับนะ แบบ S บวกไปเลยแล้วกันเนาะ ความสามารถเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน 65% ทำเครื่องหมายนะครับนะ ใส่ฝั่งตรงข้าม ในแถวและเรียก อ๋อ เป็นความสามารถของทางด้าน Dark Ray นั่นเองนะครับนะ ก็คือเมื่อเราตกแลนด์มาร์คของฉัน 65 สร้างเครื่องหมายให้กับศัตรูนะครับ ที่อยู่ในแถวทั้งหมดและเรียกนะครับนะ ก็คือ 65% นี้ติดปั๊บ มันก็จะเรียกทุกคนมาพร้อมทั้งติดเครื่องหมายด้วยนะครับนะ โอเคครับ เมื่อเริ่ม turn ของเรานะครับ โอกาส 65 เลือกย้ายไปในแถวของศัตรูที่มีเครื่องหมาย ถ้าไม่ติดจะบวก 15 นั่นเองนะครับ แล้วก็เครื่องหมายนะครับ ไม่สามารถกันได้ด้วยการโจมตีเนาะ สามารถกันได้แค่โล่อย่างเดียวนะครับเนาะ ไอติดเครื่องหมายนั่นเองเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเลยเหรอ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เดี๋ยวดูเหมือนว่าจะมาเป็นทางด้าน ตำรา S นะครับ ขายอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะครับนะ ก็ น่าไม่แน่ใจว่าเขาจะบวกภาษีเพิ่มอีกหรือเปล่านะ ถ้าบวกภาษีก็น่าจะประมาณ 400 บาทได้ไหม300 กว่าบาท 300 กว่าบาท 400-300-400 เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว่ามากี่อย่างเนาะ ว้าว มาเยอะอยู่มันไม่ได้เยอะมากนะ อ๋อ แต่ว่าที่ผมสนใจมากคือ paint board ว่ะ paint board ว่า ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ เฮ้ย มาหลายอันนะเนี่ย เฮ้ย มาหลายอันนะเนี่ย ว่ะ มาหลายอันเหมือนกันนะ โอเค โอเค มีอะไรไหม Tourism 1ครั้งนะครับเนาะอ๋อโอเคก็คือเราสามารถเล่น Tourism เพื่อรับอันนี้1ครั้งแล้วก็เล่น 2-6 รอบทุกวันนะครับเนาะเล่น2รอบก็ได้1ชิ้นเล่น6รอบก็ได้1ชิ้นนะครับส่วน Tourism เนี่ยได้แค่อันเดียวไหม ได้แค่อันเดียวแบบ ต่อ1รอบอะไรประมาณนั้นไหมเนี่ยเล่น2ครั้งต่อวันก็จะได้รับถุง A มา แล้วก็ เล่น6ครั้งก็จะได้รับA มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ Tourism ก็ได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับนะโอเคเนาะ แล้วก็วิธีการเก็บนะครับก็30 เพชรนะครับเนาะใช้ถุง A 1ชิ้นนะครับเนาะ200 หินแร่นะครับใช้ 2A นะครับ3หินแร่นะ3ถุงนะครับได้เป็น100เพชรนั่นเองนะครับนะ โอเค แล้วก็อีเวนต์พิเศษนี้นะครับถ้าเกิดคุณมี S เหลือเนี่ยสามารถมาแลกเป็นทางด้านของ แสงเกียรติยศ S นะครับเนาะหรือเรามีเศษชิ้นส่วนดาวกระจาย A ที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าเหลือแบบเนี้ยก็เอามาสามารถเปิดได้นะครับเนาะในนี้ก็มีของตามที่เห็นเนาะหมวกไทเทไพ่ทารอดแล้วก็ สปริงไดโนเนาะแล้วก็เว้นนี้นะครับมาทั้งหมด 4G นะครับเนาะก็วิธีการตามหานะก็คือเก็บเศษดาวกระจาย 3A 3 ชิ้นนะครับแล้วก็เก็บตำราพิเศษ A บวก2ชิ้นนะครับก็คือเก็บ A 3เก็บ A บวก2แลก S 1ชิ้นโดย S 3ชิ้นสามารถแลกเป็นทางด้านมีดปาดาวกระจายนะครับเนาะแล้วก็ S 4ชิ้นสามารถแลกเป็นทางด้าน เพนบอร์ดหรือทางด้านของปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศเนาะและก็ S 4ชิ้นเนี่ยสามารถแลกเป็นทางด้านมีดปาเรียกดาวกระจายได้นะครับเนาะก็ตอนที่ดูนะครับดูระวังหน่อยนะครับอันนี้คือมีดปาดาวกระจายส่วนนี้คือ มีดปาเรียกดาวกระจายนะจ๊ะ โอเคดูจีก่อนนะ แล้วก็ วันนี้มีให้อัพเป็นซุปเปอร์ด้วยนะครับเนาะซุปเปอร์มีดปาดาวกระจายเนาะแล้วก็ซุปเปอร์มีดปาเรียกดาวกระจายนะครับเนาะเฮ้ยไม่มันเขียน black เป็น black เนาะ อันนี้จะเป็นซุปเปอร์อันนี้จะเป็น black เนาะแล้วก็มีให้อัพด้วยนะครับนะปืนเป็นปืนหมัดราชาที่ถูกในประเทศ black เนาะส่วน paintboard ก็เช่นกันครับเนาะมีให้อัพด้วยนะเป็น dancing paint เป็น dancing paintboard นะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในร้านค้าก่อนเนาะ เปิดแล้วนะครับนะโอเคโอ้ยมี New Year Pack ว่ะ สามารถไปตามหาได้เนาะก็ ตัวอัปเกรดแม่งอย่างแพงเลยนะ ตัวอัปเกรด3เหรียญนะ100 กว่า100 บาทนะประมาณ100 กว่าบาทนะ โหแพงนะเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นถังสีก็จะประมาณ40 บาทนะ45ประมาณนั่นแหละ แพงว่ะแพงนะตรงนะ คือมันเหมือนตั้งใจแบบว่าอะไรวะ คนอ่ะเขามองผมคิดว่ามันน่าจะตั้งใจแหละก็คือแบบ มันมาหลายๆอันแต่มันมาแบบอันที่มันหลายคนต้องเอาอย่างเช่น paintball อย่างเงี้ยหรือว่าไอ้ปืนหมัดเลนาเทศแบบนี้ใช่ไหมล่ะคนเขาค่อนข้างต้องการใช่ไหมมันก็เอาไอ้บ้าเนี่ยมาขายในราคาที่สูงกว่านะครับก็คือ3ดอลลาร์ส่วนไอ้มีดมาเรียกดาวกระจายเนี่ยมันขายแค่1เหรียญนะครับเนาะประมาณ30ประมาณ40กว่าบาทนะ เนาะก็ประมาณนี้เนาะ ตอนซื้อดูดีๆนะครับถ้าเราซื้อถังสีดำมาเนี่ยเพื่อเอามาเป็น up เป็น back มีดปาเรียกดาวกระจายแต่ถ้าเราซื้อบัตร L Skate S เนี่ยครับเนาะมันจะมาแลกเป็นทางด้านพวก Dancing Paintball อะไรแบบนี้นะครับเนาะตอนแรกก็ต้องดูด้วยนะครับเนาะเวนนี่มองว่า มันเฉยๆนะสำหรับผมนะเพราะว่าการที่คุณจะตามหาเนี่ยคุณต้องตามหา4ชิ้นเลยนะเพราะว่าไอ้มีดปาเรียกดาวกระจายเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเนาะความสามารถมันคล้ายๆกับ มีดปาเรียกดาวกระจายแต่ว่า drop ลงมาหน่อยเนาะแล้วก็ไม่มีเรียกแค่นั้นเองนะครับนะ ส่วน paintball เนี่ยเอาไว้เล่นได้หลายๆตัวแล้วนะผมมองว่าก็ดีนะ paintball นี่ใช้เล่นหลายๆตัวได้เลยนะโดยเฉพาะไว้อาชาแบบนี้เนาะไม่แน่ใจว่าเขามีการปรับเรื่อง paintball อะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมไม่ได้ติดตามอะไรเลยนะครับนะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะ อื่นๆเนาะป้ายสีดีกว่า ความสามารถ เดี๋ยวนะไม่มีว่ะเดี๋ยวพิมพ์ก็ได้เนาะ paint แล้วก็ board paint board อ่ะไม่มีเหรอ เดี๋ยวเราเขียนบอร์ดเฉยๆก็พอแล้ว โอ้ยกดผิดบอร์ดโอเค นี่ไงครับเนาะทางด้านของ paintball นะครับความสามารถก็เป็น เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม65ป้ายสีนะครับเนาะแล้วก็2 turn เนาะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม70นะครับเนาะยกเลิกค่าผ่อนทางนั่นเองเนาะเอาไว้ใช้กับหลายๆตัวเลยนะครับเนาะส่วน Dancing Paintboard ก็เพิ่มมาเป็น 70% แล้วก็เวลาเราแบบไม่ติดหลัง2 turn มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นั่นเองนะครับเนาะ แค่นั้นแหละเนาะแค่นั้นเองเนาะไม่มีอะไรมากครับเนาะ ส่วนมีดปลาดาวกระจายใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเขียนแค่มีดปลาก็น่าจะพอแล้วนะ มีดปลาโอเค นี่ครับเนาะมีดปลา ดาวกระจายนะครับเนาะก็ความสามารถก็จะเป็นเมื่อตกแลนด์มาร์กนะครับสร้างเครื่องหมายแบบสุ่มแต่ไม่เรียกนะครับนะแล้วก็เมื่อเริ่ม turn นะครับ65ย้ายไปหาฝั่งตรงข้ามที่มีเครื่องหมายเนาะ ส่วนอันที่มาใหม่ก็จะเป็นมีดปลาเรียกดาวกระจายเนาะความสามารถเหมือนกันเลยครับแต่จากที่ทำเครื่องหมายเฉยๆก็จะเป็นเรียกด้วยนะครับแค่นั้นแหละเนาะ ส่วนปืนหมัดความสามารถน่าจะรู้กันอยู่นะครับเนาะส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดใครมีงบก็แล้วแต่คือมันวันนี้มันข้ามก็ได้นะครับนะมันก็ไม่ได้ผมมองว่าไอหมายถึงจี้ใหม่นะจี้ใหม่มันก็ความสามารถดีอยู่นะแต่ว่าคือมองว่าสมัยนี้มันคือไง สมัยนี้ไอ้ความสามารถนี้มันก็ดูไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วเนาะ มันเป็นจี้โจมตีที่ดูเก่าไปแล้วนะ มันเหมือนเปลืองถ้ามันมีช่องจี้หรืออะไรแบบเนี้ยพอใส่ได้แต่ว่ามันเหมือนรู้สึกว่าเปลืองช่องจี้มากกว่าเพราะสมัยนี้คือ มันมีจี้อื่นที่จำเป็นต้องใส่มากกว่าแล้วอะ ส่วนตัวมองเลยว่าถ้าทำคือถ้าจะทำนะเว้นเนี่ยเป็นความต้องการส่วนตัวมากกว่าอะไรแบบนั้นอ่ะเช่น paint board อย่างเงี้ยบางคนต้องเอาไปใช้กับตัว บางคนต้องเอาไปใช้กับตัว สายวิกแบบเนี้ยหรือว่าสายของทางด้านอาชาอะไรแบบนี้นะก็อาจจะต้องใช้ paint board ก็ตามหา paint board ส่วนอันนี้ผมมองว่า ปืนหมัดนี่ผมมองว่าถ้าเป็นไปได้มันก็จำเป็นอยู่นะแต่ผมมองว่า ไอตระกูลเนรเทศนะที่ผมมองว่าผมว่าเหมาะสมสุดนะที่น่าจะตามหานะเอาเป็นโดนราชาเนรเทศมันจะ work กว่าเพราะมันสร้าง landmark ให้เนาะ ส่วนหมัดนี้เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีความสามารถ เตะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับนะ มันถ้าเกิดคุณอยากได้ปืนหมัดนะผมว่าใช้ปืนหมัดสวิตช์ง่ายกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นก็ตามหาก็ได้นะครับแล้วแต่นะอันนี้ก็พูดเป็นแนวทางนะครับนะส่วนจี้ใหม่นี่ผมมองว่า เป็นความอยากถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าคุณอยากทำก็ทำเลยครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณบอก แต่ถ้าเกิดใครหลายคนที่เขากำลังรอเว้นลูกอมดาวเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องทำก่อนนะเพราะว่าเว้นลูกอมดาวน่าจะ มันมีโอกาสที่จะมาวันศุกร์นี้นะครับเนาะเพราะเนื่องจากเว้นหมดวันที่7ซึ่งก็คือวันศุกร์พอดี ก็มีโอกาสที่จะหมดก็ที่มีโอกาสที่จะมีอันนั้นอะไอตัวของ E ไอตัวลูกอมดาวมาก็ได้นะครับเนาะสำหรับใครที่รอลูกอมดาวก็เตรียมตัวกันได้นะครับเนาะอาจจะมาในเร็วๆนี้นะเพราะว่า ตอนนั้นที่เราหวังว่ามันจะมามันก็ไม่มาใช่ไหมล่ะ ก็เลยมองว่าน่าจะอาจจะเอามาเร็วๆนี้ก็ได้นะครับเหมือนเอามาให้ความหวังอย่างนั้นเลยนะอุ้ย ได้ A บวกมาล่อนะครับนะ แต่ว่าผมเนี่ยส่วนตัวผมขอข้ามนะเพราะว่าผมมองว่า มันไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็ผมก็รอลูกอมดาวด้วยแหละเนาะ โอเคครับเนาะเว้นนี้ก็สรุปเนาะก็คือใครอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะคือ ความอยากพูดง่ายๆก็คืออยากได้ก็ทำไม่อยากได้ก็ไม่ต้องทำเนาะถ้าคิดว่าถ้าลองคิดไปคิดมาแล้วยังไม่แน่ใจก็ ลองไปดูที่เขาเปิดให้ดูก็ได้นะครับว่าโอเคมันคุ้มไหมถ้าจะทำอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ถ้าจะทำก็คือ หรือถ้าเกิดคุณแบบยังสองจิตสองใจอยู่อาจจะไม่ต้องทำก่อนก็ได้นะครับนะ อาจจะรอลูกอมดาวก็ได้นะครับนะ รอลูกอมดาวก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องรีบเนาะเพราะว่าลูกอมดาว ผมมองว่าเว้นลูกอมถ้าจะทำนะเว้นลูกอมดาวน่าจะ work กว่านะ โอเคประมาณนี้นะครับเนาะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ งบนะผมเนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนกันนะขึ้นอยู่กับดวงเนาะเพราะเว้นนี้ถ้าทำส่วนใหญ่นะมันต้องเป็นสายเติมนะ ไม่เชิงสายเติมหรอกถ้าเติมมันจะดีกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดไม่เติมก็ได้ครับนะ เว้นไอความสามารถมีดปาดาวกระจาย 65% นี่ผมว่ามันน่าจะดูน้อยไปหน่อยนะ มันยังดูน้อยๆไปหน่อย ผมเลยมองว่าถ้ามันเยอะกว่านี้หน่อยนึงน่าสนก็น่าสนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็น ความสามารถที่ใช้ละลายแต้มได้ดีเลยนะ แต่เสียดายตรงที่ว่ามันไม่สามารถละลายแบบหมวกป้องกันได้2รอบติดอะไรแบบนั้นนะก็เลยเป็นอันนั้นไปหน่อยเนาะ โอเคครับประมาณนี้เนาะก็ใครอยากได้ก็ทำถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องทำพูดง่ายๆแค่นั้นแหละเนาะ แล้วแต่คนเนาะ สองจิตสองใจเหมือนกันนะเนี่ยคือเพนบอร์ดก็น่าสนอยู่นะ อ๋อเดี๋ยวก่อนไปนะเดี๋ยวปิดคลิปด้วยการไปเปิดดูว่าเปอร์เซ็นต์การออกมันเยอะเท่าไหร่เนาะ เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว อัตราการสุ่มเนาะก็โอกาสที่ S จะออกนะอยู่ที่ 0.001% นะครับเนาะส่วน A บวกอยู่ที่ 1.3 แล้วก็ A เนี่ยอยู่ที่ 2.9 นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเนาะช่วงนี้ก็แบบมีปัญหา <coughs> มีปัญหาเรื่องเสียงอยู่หน่อยๆก็เลยเสียงอาจจะได้ดูแบบนิ่มเหมือนคนง่วงนอน <laughs> โอเคประมาณนี้แหละครับเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูอ๋อลืมไปมีลูกเต๋าแล้วด้วยนะไปซื้อกันได้นะถ้าใครมีตังก็ อยากซื้อก็ซื้อไปเลยนะเพราะว่าผมมองว่า อ๋อแล้วก็ ช่วงนี้นะครับนะมีโอกาสที่จะเอาบัฟหุ่นไล่กามาด้วยนะครับนะ เห็นไหมครับว่าเขาเอาเป็นหมวกแบบหมวกเลยนะเอามาเป็นหมวกหุ่นไล่กาให้ใช้นะครับ3วันนะ มาเป็นทางด้านหมวกหุ่นไล่กาให้ใช้3วันนะแสดงว่า ถ้าเขาโปรโมทซะขนาดนี้แสดงว่าเขาใกล้จะเอาเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับเนาะแต่ผมมองว่ามันมีหลายๆอย่างเลยนะอาจจะมาเป็นเน้นอาจจะมาลูกอมดาวก็ได้นะครับนะ วันศุกร์นี้ผมมองว่ายังไงมันก็มีโอกาสเป็นลูกอมดาวได้สูงอยู่นะครับเนาะ สำหรับใครที่มีเพชรเหลือๆอยู่ก็ ถ้าใครมีเพชรเป็นหมื่นๆอย่างเงี้ยลองเปิดดูก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ดูลักษณะเอาเนาะแต่ถ้าใครมองว่ามีแล้วแบบเนี้ยถ้าคุณมีแบบจี้พวกนี้ไปแล้วก็ข้ามเลยนะถ้ามีก็คือข้ามเลย ไม่จำเป็นต้องจัดหาจี้ใหม่นะครับเนาะถ้าคุณอยากเล่นความสามารถนี้นะไปตามหาดาร์กเลนเอาก็ได้นะ แต่ถ้าเกิด คนที่ยังไม่มีอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องลองพิจารณาด้วยตัวเองดูว่ามันจำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นเลยไหมถ้าไม่จำเป็นก็รอก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีอีเวนต์ลูกอมดาวซึ่งก็เป็นที่อะไรที่น่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเขาอาจจะเอาตัวดีๆมาเลก็ได้นะครับนะ โอเคครับนะ ไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครจะทำเว้นก็ขอให้โชคดีนะครับวันนี้ไปลาเดอร์สวัสดีสวัสดี